สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพอจะมาบอกวิธีนะคะในการตั้งสถานะคบกับแฟนใน Facebook ค่ะทุกคนว่าเรานะคะจะต้องกดอะไรบ้างแล้วก็ไปที่ไหนบ้างค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลัง in love แล้วก็อยากตั้งสถานะคบกับแฟนใน Facebook นะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยมาบอกวิธีกันค่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะที่สำคัญตอนนี้เนี่ยเรามีเพจ Facebook กันแล้วนะคะทุกคนกับเพจที่มีชื่อว่า Alochar Channel นะคะมีสาระความรู้ดีๆให้เพื่อนๆเนี่ยได้ไปติดตามกันค่ะแต่ว่าในวันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากรู้วิธีการตั้งสถานะคบกับแฟนในเฟซแล้วนะคะทุกคนให้เรานะคะหยิบโทรศัพท์มือถือนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีกันได้เลยค่ะไปดูกันได้เลยโอเคค่ะทุกคนก็ถ้าเรานะคะเข้ามาใน Facebook แล้วนะให้เราเนี่ยกดไปที่เมนูนะคะแล้วก็เข้าโปรไฟล์ Facebook ของเราได้เลยค่ะหลังจากที่เรานะคะเข้ามาแล้วนะเขาจะมีคำว่าแก้ไขอยู่ค่ะทุกคนกดเข้าไปได้เลย หลังจากที่เรากดแก้ไขนะคะให้เราเนี่ยเลื่อนลงมาค่ะจะมีคำว่ารายละเอียดนะคะให้เราเนี่ยกดที่คำว่าแก้ไขตรงรายละเอียดค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เราเลื่อนลงมาเลยนะคะเขาจะมีคำว่าสถานะความสัมพันธ์อยู่ค่ะเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยกดที่คำว่าเพิ่มสถานะความสัมพันธ์ไปได้เลยหลังจากกดไปแล้วนะคะเนี่ยเขาเนี่ยก็จะมีสถานะความสัมพันธ์นะคะก็ให้เราเนี่ยกดได้เลยค่ะก็จะมีสถานะให้เราเลือกนะคะว่าตอนนี้โสดมีแฟนแล้วมั่นแล้วแต่งงานแล้วนะคะสมรสระหว่างเพศนะคะคบหาอยู่คือแบบมีเยอะเลยนะคะเพื่อนๆนะสมมุติว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาตั้งคบกับแฟนค่ะอ่ะกดมีแฟนแล้วแบบนี้นะคะทุกคนนะหลังจากนั้นนะคะเราเนี่ยกดเลือกคำว่าคู่รักค่ะเวลาเรากดเลือกคำว่าคู่รักตัวนี้นะคะก็คือพิมพ์ชื่อ Facebook ของแฟนเราได้เลยนะคะทุกคนนะก็อันนี้พิมพ์ค้นหาไปได้เลยนะนี่นะคะอ่าสมมติพอก็เป็นแบบ Facebook ตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าใครมีแฟนนะคะก็เลือกชื่อแฟนของเราได้เลยนะคะทุกคนนะหลังจากนั้นค่ะเขาจะมีให้เราตั้งค่าตัวปีด้วยค่ะทุกคนก็กดบวกไปได้เลยนะคะก็เลือกปีที่เราคบกันได้เลยสมมติว่าพอเพิ่งคบกับแฟนนะคะปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะก็กดเลือกไปได้เลยกดเลือกเดือนได้ด้วยนะคะเพื่อนๆนะอ่ะครบเดือนนี้นะคะเดือนพฤษภาคมนะคะแล้วก็เลือกวันที่ได้ด้วยนะคะอ่ะสมมตินะคะตั้งครบวันที่ห้าแบบนี้นะคะทุกคนเพื่อนๆก็กดตกลงกันไปได้เลยนะนี่นะคะทุกคนนะเราก็เช็คข้อมูลให้ถูกต้องเรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นค่ะทุกคนจะมีด้านบนด้วยนะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นสาธารณะใช่ไหมคะตรงนี้เนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกค่ะถ้าเป็นสาธารณะนะคะแปลว่าทุกคนเลยนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเราหรือว่าไม่ได้เป็นเพื่อนเราใน Facebook นะคะจะเห็นสถานะตัวนี้นะคะว่าเราเนี่ยมีแฟนแล้วค่ะแต่ว่าถ้าใครนะคะอยากให้เพื่อนเห็นนะแค่เฉพาะเพื่อนของเราที่เป็นเพื่อนใน Facebook นะคะก็กดที่คำว่าเพื่อนนะคะทุกคนนะอันเนี้ยก็จะเป็นเฉพาะเพื่อนของเราใน Facebook จะเห็นเท่านั้นนะคะแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือเฉพาะฉันค่ะแต่ว่าอันนี้เราอยากเปิดเผยให้คนอื่นรู้นะคะทุกคนก็เลือกเป็นสองอันบนนะคะทุกคนนะอ่ะสมมติของพลอยนะคะจะตั้งเป็นสาธารณะเลยก็เป็นสาธารณะนะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆกดคำว่าบันทึกได้เลยค่ะพอเรากดที่คำว่าบันทึกแล้วนะคะเราเนี่ยก็จะตั้งคบกับแฟนเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะแล้วก็เป็นการบอกแบบสาธารณะนะคะก็คือบอกให้ทั้งคนที่ติดตามเราหรือว่าไม่ได้กดติดตามเราไม่ได้เป็นเพื่อนกับเราใน Facebook เนี่ยก็สามารถ รู้สถานะของเราได้ค่ะ แต่ว่าต้องบอกอย่างนี้นะคะ สมมติว่าเพื่อนๆกดบันทึกแล้วนะคะ เขาเนี่ยจะส่งคำเชิญนี้นะคะ ไปให้กับแฟนของเราค่ะ เพื่อนๆเนี่ยก็ให้แฟนของเรานะคะ กดไปที่ตัวแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็กดคำว่ายืนยันว่าเราคบกันแล้วค่ะ พอแฟนของเรากดยืนยันว่าคบกับเราแล้วนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็คือสถานะก็จะขึ้นนะคะว่าเรากับแฟนเรานะคะมีการคบกันเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกเนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ที่สำคัญตอนนี้นะคะเรามีเพจ Facebook กันแล้วเรียบร้อยนะคะ กับเพจที่มีชื่อว่า Alochar Channel สามารถไปกดติดตามกันได้นะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะคะ Lemon Egg Facebook ไอ จี นะคะ หรือว่า Youtube เนี่ยติดตามได้กันแบบทุกช่องทางกันเลยทีเดียวค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย